บนทาง แล้วก็เนี่ย ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงกลัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะเป็นสายน้ำเย็น คอยอวยพรให้เธอสมดังหวัง วันนี้ SL Music ขอบคุณทุกคน ขอบคุณเทศกาลภาพยนตร์ทุกคนนะ นิรันดร์ และนี่คือ SL Music เช่นกันสุดท้ายสัญลักษณ์ SL Music โอเคทุกคนครับ รบกวนเวลาตรงนี้ไม่ถึง3 นาทีครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันวันนี้ขออนุญาตเอารูปนี้ไปนอนหลับฝันดีหน่อยสัญลักษณ์ SL Music ทำยังไงเอ่ย โอเค โอเคครับ โอเคใครยังทำไม่เป็นถามเพื่อนข้างๆได้นะฮะใครทำไม่เป็นถามเพื่อนข้างๆเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันสัญลักษณ์ SL Music ครับผม1 2 3ทุกคนพูดว่า SL Music แล้วชูสัญลักษณ์ของเราสูงๆเอาโอเค โอเคนะโอเคนะ ข้างหน้าได้ยังข้างหน้าได้ยัง โอเคข้างหน้าได้ยัง สัญญากันหน่อยได้ไหม ว่าเจอกันครั้งหน้าสัญลักษณ์ SL Music จะต้องเยอะกว่านี้โอเค1 2 3 S ขอบคุณมากทุกคนนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขออีกหนึ่งช็อตนะคะเราขออีกหนึ่งช็อตค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารของเราค่ะ คุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะคะ ผู้อำนวยการงานเชียงใหม่ International Fantastic Film Festival นะคะทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราหน่อยค่ะ โอ้ คุณมะเดี่ยวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวผู้บริหารของเราค่ะจะร่วมนะคะถ่ายภาพกับศิลปิน SL Music
อีกที อีกทีอีกทีอีกทีสัญลักษณ์ SL Music อีกที
ขอสัญลักษณ์หน่อยค่ะ
อีกที อีกที
อีกทีหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม SL
โอ้โห
แล้วมากันไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะผู้บริหารของเราด้วยค่ะ คุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลรวมไปถึงค่ะ SL Music ค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าค่ำคืนนี้เราให้ทุกท่านสนุกต่อกันยาวๆ